วิธีการติดโฮเตอร์ให้กับคนไข้หน่อยได้ไหมคะ
เหมาะสมกับการติดตัว Holter เนี่ยก็คือคนไข้ที่มีอาการที่เข้าได้กับหัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่คลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบตรวจปกติเนี่ยไม่เจอความผิดปกติอะไร เลยต้องตรวจนานขึ้นค่ะ
อืม
ก็แนะนำว่าคนไข้เนี่ยควรจะติดเครื่องกลับบ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ บางคนจะเข้าใจผิดว่าอุ๊ยมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่กับตัว กลับไปต้องอยู่เฉยๆไม่ออกแรงเยอะ อันนี้เราแนะนำว่าควรจะทำกิจกรรมที่เคยทำปกติค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะมันจะถูกกระตุ้นด้วยกิจกรรมบางอย่าง ถ้าติดไปแล้วไปนอนเฉยๆอาจจะไม่เจออะไรค่ะ T-bar ก็คือจะเป็นแผ่นแปะที่จะแปะบริเวณตรงกลางหน้าอกของคนไข้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง ซึ่งก็จะเป็น ตัวเครื่องที่สามารถแปะลงไปบน T-bar ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติก็คือค่อนข้างเล็ก แล้วก็ตัว T-bar เนี่ยเป็นแผ่นแปะที่ไม่ค่อยระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสายพะรุงพลังอะไร และยังสามารถโดนน้ำได้ ดังนั้นคนไข้ติดเครื่องเนี่ยก็จะสามารถอาบน้ำได้ตามปกติ และตัวเครื่องนี้ก็ยังบันทึกได้มากกว่า 24 ชั่วโมงนะคะ อาจจะเป็น 48 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง หรือว่าได้ถึง 7 วันเลยนะคะ เวลาเราแกะก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของหัวใจเต้นเร็วที่ผิดจังหวะนะคะ